รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงท่องเที่ยวกัมพูชาได้เยี่ยมชมบ้านศิลปินเมืองหัวหินค่ะ เวลา สิบสามนาฬิกาวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ นายอติชาติชัยศรี เลขานุการนายกเทศมนตรีเมืองหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นำดร.ซกกัตยา รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงท่องเที่ยวกัมพูชา เข้าเยี่ยมชมบ้านศิลปิน เมืองหัวหิน โดยมีนายทวีเกษางาม เจ้าของพาเข้าชมภาพเขียนสีน้ำ สีน้ำมัน และการปั้นภาพ การสร้างอุปกรณ์สิ่งของที่เหลือใช้จากเครื่องคอมต่างๆ มาเป็นตัวเคลื่อนไหวเหมือนกับที่ประเทศญี่ปุ่นทำขึ้น จากวัสดุสิ่งของที่เสียและทิ้งแล้ว ส่วนภาพนั้นนำมาชมภาพเขียนเขียนขนาดใหญ่ที่เตรียมเอาไว้ออกงานที่ประเทศอังกฤษในต้นปีหน้า นอกจากนั้นยังพาเยี่ยมชมตลาดผักผลไม้ท้องถิ่น ศิลปินประกอบดนตรี โดยทางคณะได้ร้องเพลงชาวดง รับทางคณะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงท่องเที่ยว และทางดร.ซกกัตยาได้นำนักร้องหญิงประจำตัวได้ขึ้นร้องเพลงรวมใจเป็นหนึ่งที่ทางท่านได้เป็นผู้แต่งขึ้นมาเป็นภาษาไทย โดยความหมายก็อยากจะให้ไทยกัมพูชานั้นเป็นหนึ่งเดียว การเข้าชมในครั้งนี้ ดร.ซกกัตยายังได้วาดภาพเหมือนใบหน้าคนและภาพต่างๆเป็นที่ระลึกสองภาพ ดร.ซกกัตยากล่าวให้สัมภาษณ์ว่ามาที่บ้านศิลปินนี้ประทับใจมาก ได้เห็นภาพสิ่งของที่เป็นอาร์ติสต์ที่มีคุณค่าและเหมือนกับทางกัมพูชา จึงได้ให้คุณทวีเจ้าของบ้านศิลปินไปเปิดบ้านศิลปินที่เมืองแกบกัมพูชาอีกแห่งหนึ่ง พร้อมกับเชิญคณะเหล่าศิลปินที่มีอยู่ให้ไปเยือน เชื่อมความสัมพันธ์ทางมิตรภาพบ้านพี่เมืองน้องทางศิลปะที่มีอยู่ด้วยกันของทั้งสองประเทศ มาที่นี้ก็พบว่าผู้คนยิ้มแย้มและต้อนรับด้วยดีตนเองในฐานะตัวแทนรัฐบาลกัมพูชาจะขอเป็นมิตรและเพื่อนบ้านที่ดีต่อไปเพื่อยกระดับสู่การท่องเที่ยวในอนาคต